สวัสดีด้วยครับมามื้อนี้พี่น้อง ไอ้โอปลาหมู่บ้านล่ะตำไอ้ ถั่วเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่ามาเด้อแซ่บๆเด้อ ตำบักถั่วใส่บักแตงพร้อมโอ้ใส่บักเขือพร้อม อืม ผักก็ไม่เท่า ลวกเอา ถือมา อืม โอ้ใส่ใส่กัน อืมใส่ด้วย อืม ของหวานกล้วยทอด บ่ต้องมาฮ้องแมวแมว มาก้อยนะ มันบ่สดหาสดสิก้อย ใส่หมดแดง แก่ บ่ปานมดแดงมีเหรอ มดแดงหายากอะ กินลืมอิ่มมันนะ หาก้อยปลานิลเนี่ย เนื้อมันเด้งนะอืม เนื้อมันเด้ง เรามาฝากปลาสดๆนะว่า สิเบิ่งไอ้อันนี้ถ้ามดแดงหายากคือบ้านเนาะ ก้อยมดแดงบ่แซ่บกินลืมอิ่มเลยแต่ก่อน ถอนไปโบกเที่ยงๆด้วย มันมีมดแดง แล้ว ก็ฉีดยาทุเรียนนะ ตายเบิดมดแดง ตำก็แซ่บๆเลย มะเขือ ลาวอุบลเนาะ มักมักมาแต่น้อยนี่ตำมะเขือเนี่ย ตำมะเขือกับตำไอ้ผักกฐินน่ะแหมกินมาแต่น้อยเนาะ คือว่าไอ้ สมัยแต่ก่อนเข้าโรงเรียนเนาะ เงินไอ้ เบิดวันเข้าไป มาก็มาหายอดผักกฐินยอดบักถั่วแล้วตำสมัยแต่ก่อน อืมมะเขือน่ะ พอกินข้าวไปเนาะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนน่ะ ทั่วประเทศทั่วโลกเรา มันขึ้นกับพี่น้องโทรมาอาอาวโทรมาเอา นามสกุลเดียวกันเนี่ย อยู่อุบล <coughs> คิดฮอดซุคนนะครับเด้อ ซุมผมซุมใหญ่ตั่ว ทางใต้ก็มีอีกนะนามสกุลผมน่ะ <laughs> แต่บ่รู้จัก คนใต้วันทั่วไปพี่น้องคนใต้ แต่ผมมันลาวนะ คิดฮอดซุคนล่ะครับ อยากไปอยู่อยากไปถ่ายวิดีโออยากไปถ่ายคอนเทนต์แบบว่าบ้านๆนะตามทุ่งไร่ทุ่งนา ให้มั่นคงกว่านี้ก่อนอยากไปอยู่สิไปอยู่ <coughs> หา เมากลางคืนนี่ <coughs> อาวกินหลายเหล้า <laughs> เซาได้หลายปีเดะทางนี้ มักไผมักมันล่ะวะ อืม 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 ฝ่ามือนี่ทางออก อืมอืมอืม ตีกินเป็นหาย อาหาร เทใส่ กินบ่เบิด มันถูกลมมันถูกหยังบ่กินอีกบัดนี้ต้องเทใหม่ตลอดโอ๊ย ฝ่ามือนี่ทางเอาติ ตีกิน <coughs> เลือกกิน เป็นหายเนาะ <coughs> โอ้ ยอมมันกันเลย ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่กินเนาะ งึดหลาย ก้าง จักนาทีนะที่ยาวกว่า ว่าอยากไปดอกอุบล ไปหาคอนเทนต์ไปหาหมู่เก่าๆกินต้มไก่เถียงนา หมู่ บักต้อยบักดอนหมู่อยู่บ่น้อซุมื้อ อยู่จั่งใด หมู่อยู่นาบ้านป่าพอกนะ <coughs> คิดฮอดซุคนนะครับเด้อ แต่สิจำกันได้บ่บุนี่ จำได้อยู่นะ สิได้พ้อกันแท้ เข้าถึงออนไลน์บ่บุนี่เนาะ บักเหลื่อมมื้อนี้เป็นไดเนาะหมอสบายดีบ่ ถ้าได้เบิ่งก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปให้เด้อครับเด้อ ให้หมู่ผมไอ้ รู้ว่าเฮ็ดออนไลน์นะ คือสิบ่เข้าถึงคือสิบ่เล่นโทรศัพท์ดอกวะ บ้านนอก เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแหน่ โลกเขาไปฮอดไสล่ะ สิมาจมตั้งแต่ความหลัง หึ บ่เจริญดอก ถ้าคนไปพะวงตั้งแต่ไอ้ความเก่าความหลัง บ่ว่าแต่ไผ อันใดพอลืมก็ลืมเรื่องเก่าเก่า ผิดแล้วเอามาเป็นครู เราเฮ็ดอย่าเฮ็ดผิดอีก เราใช้ชีวิตต่อไป เดินหน้าต่อไป มื้ออื่นสิได้กินหยังพู้น คิดไปพู้น มันสิผ่านมา มันสิมันสูญเสียไป มันพลาดไป มันขึ้นบ่ได้ มันแก้ไขบ่ได้ เรายอมรับ แต่บ่ได้ยอมแพ้ เราวางไว้แค่นั้น เราก็ย่างสู้ชีวิตใช้ชีวิตเราต่อไป อย่าไปสนใจ แล้วเราสิบ่ผิดอีก หวัดดีครับ